สวัสดีครับ วันนี้ จะพาไปชมหนึ่งในกีตาร์ของผมนะครับ ในคอลเลกชันของผมนะ ตัวนี้ Fernandes รุ่น FST 50 ปี 80 นะครับ ชื่อรุ่นนี้แต่จริงๆแล้วคือ Copy Charvel รุ่น Allan holdsworth นะครับ เป็น signature ของมือกีตาร์แจ๊สท่านหนึ่ง เอกลักษณ์ก็คือจะมี hum ตัวเดียวเลย แล้วก็สวิตช์3ทางนะครับ ทำไม hum ตัวเดียวแล้วมีสวิตช์3ทางก็คือตัวนี้กดลงจะเป็นแบบว่าใช้โทน มีโทน ไว้ตรงกลางจะตัดโทนออกนะครับ แล้วกดมาข้างบนจะเป็นปิดสวิตช์ทุกอย่างเลยจะไม่มีเสียง ตัวนี้จะเป็นสีแดงเป็นสี signature ของแกเลยนะครับณตอนที่ใช้ Charvel อยู่นะครับ fingerboard เป็น rosewood นะครับ แต่ว่าดำสนิทคล้ายๆ ebony เลยครับ งานไม้เนี้ยบมาก คัดไม้เกรดอย่างดีครับ body alder ลายจัดมากเลยนะครับ เคยถอดมาดูแล้ว นี่ครับโลโก้ Fernandes นี่ครับคอลายไม้ที่คอสวยมากเลยครับ ตัวนี้จะเป็นยุคประมาณ 80 กลางๆนะครับ เกือบไปทางปลายแล้ว ลูกบิดจะเป็นโกโตะนะครับ คอจะเป็นสไตล์ Fender ก็คือ C แต่ว่าไม่ถึงขนาด C Modern นะครับ ตัวนี้มือสองที่ญี่ปุ่นเองนะครับ ยังหายากเลยนะครับ สีนี้ เคยเจออยู่ประมาณสักเกือบ 20,000 บาทได้ รวมส่งมาไทยก็ตกราวๆ 20,000 นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ไปแล้วครับ